สวัสดีค่ะ ZaberZinside นะคะ วันนี้เรามีเรื่องจะมาเล่าอีกแล้วค่ะ เรื่องที่เราอยากเล่าวันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราเพิ่งจะยอมรับกับตัวเองได้ไม่นานว่าสิ่งที่ยากที่สุดในชีวิตเนี่ยไม่ใช่การที่จะทำให้คนอื่นยอมรับเรา แต่มันคือการที่เรายอมรับความรู้สึกของตัวเอง ตอนเด็กๆใครเคยเป็นบ้างไหมคะ เวลาที่คุณครูถามให้นักเรียนตอบคำถามเนี่ยเรามีคำตอบอยู่ในใจ แต่เราไม่กล้าที่จะยกมือตอบออกมา แต่เรากลับเลือกที่จะใช้วิธีการยกมือไปพร้อมกับเพื่อนๆที่มีเสียงส่วนมาก และสุดท้ายคุณก็พบว่าคำตอบที่อยู่ในใจของคุณเป็นคำตอบที่ถูกต้อง แต่คุณเลือกที่จะไม่พูดมันออกไป หรือในบางครั้งในการทำงาน เรามักจะเห็นคนบางคนที่เอาเปรียบเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆ หรือทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง แต่เรากลับเลือกที่จะเงียบหรือเพิกเฉยกับสิ่งเหล่านั้น จนกระทั่งวันหนึ่งสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นกับตัวคุณเอง หรือในวันที่คุณพยายามหยัดยืนทำในสิ่งที่ถูกต้อง แต่คนรอบข้างกลับไม่ชอบ เพียงเพราะเขาไม่อยากเดือดร้อน หรือไม่อยากมีปัญหากับคนอื่น และนั่นทำให้เกิดปัญหาใหญ่ในภายหลัง ใช่ค่ะ และทั้งหมดนี้เนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกว่าการซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากและต้องการความกล้าหาญอย่างมาก หากเราลองคิดกลับกันดู หากเรากล้าที่จะยกมือตอบคุณครูในสิ่งที่อยู่ในใจของเรา กล้าที่จะพูดที่จะถามต่อคนที่เอาเปรียบผู้อื่น และกล้าที่จะต่อสู้กับสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ตัดไฟตั้งแต่ต้นลม เพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาใหญ่ภายในอนาคต สุดท้ายเราจะรู้ว่าประโยชน์ที่เกิดขึ้น อาจจะไม่ใช่แค่เกิดขึ้นกับตัวเรา แต่รวมไปถึงผู้อื่นด้วย ทั้งหมดนี้เนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องฟังตัวเองมากขึ้น ฟังเสียงของตัวเอง ฟังเสียงหัวใจของตัวเอง ถ้าวันไหนที่เราไม่โอเค เราก็แค่พูดว่าไม่โอเค ดีกว่าการปล่อยให้หัวใจเนี่ยถูกทำร้าย เพียงเพราะว่าเราฝืนความรู้สึกหรือความต้องการของตัวเอง การซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่การเห็นแก่ตัว แต่มันคือความกล้า ความกล้าที่จะเคารพต่อตัวเอง ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเอง ถ้าเราไม่ไหวเราก็แค่บอกว่าไม่ไหว ถ้าเราดีใจเราก็ต้องดีใจให้สุด หากคุณคิดว่าโลกนี้ไม่มีใครเข้าใจคุณ อย่างน้อยๆเนี่ย เราก็ยังมีตัวเองที่เข้าใจว่าสิ่งที่เราทำลงไปนั้นเพื่ออะไร เพราะว่าโลกนี้เนี่ยไม่มีใครใจดีกับคุณได้มากเท่าตัวคุณเองแล้ว